หวัดดีจ้า วันนี้ป้านัดกับแม่ค้าถั่วลิสง หรือว่าถั่วดิน แถวโคราชเรียกถั่วดินเนาะจ้ะ วันนี้ได้มา 9 โล แต่เป็นถั่วพันธุ์เม็ดใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่มาก ป้าเคยปลูกเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะจ้ะ เคยปลูกแล้ว มันชอบดินร่วนปนทราย ต้นไม่ใหญ่ด้วยจ้ะ ต้นน้อยๆ ไม่สูงไม่ยาวน่ะ แต่ถอนน่ะสนุกมือมากเลย เม็ดใหญ่มาก ที่ป้าสะสมพันธุ์เนี่ย ป้าจะไปปลูกที่นู่นแหละ ที่โคราช ที่สวนโคราชแหละ แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่พัทยาอยู่ ก็เห็นอะไรก็เก็บไปไว้ปลูก ที่สวนมีอะไรก็ใส่ๆลงไป กินได้เนาะ กินได้ขายได้แจกได้ ก็ได้เยอะแล้วค่ะ มีอยู่ 2-3 พันอยู่ ยังไม่พอจ้ะ เดี๋ยวจะหาอีก จ้า